เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ทำก็ง่ายนะคะ อร่อยด้วยนะคะ เมนูบ้านๆทำง่ายๆเลยค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆอีกเมนูหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะทำแกงไก่หน่อไม้ดองนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีไก่นะคะ ป้าเล็กก็จะใช้ส่วนของน่องไก่เหมือนเดิมนะคะ อย่างที่เคยบอกไว้เพราะว่าส่วนนี้เนื้อเขาจะแน่นนะคะ เวลาเอามาทำเมนูพวกแกงพวกผัดกะเพรามันจะอร่อยนะคะ น่องไก่สับเรียบร้อยแล้วค่ะ หน่อไม้ดองนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ล้างแค่น้ำเดียว ถ้าชอบเปรี้ยวน้อยก็ล้าง สองถึงสาม น้ำนะคะ หน่อไม้ดองค่ะ ต้นหอมนะคะ ใบแมงลักหรือว่าผักอีตูนะคะ ส่วนเครื่องแกงของเราก็จะมีตะไคร้นะคะ พริกค่ะ พริกส่วนของพริกจะใช้พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้นะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งสามอย่างนี้ตำรวมกันนะคะ เครื่องปรุงนะคะก็จะมีนะคะน้ำปลา แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำตาลทรายนะคะ เอาไว้ตัดรสนะคะ เราก็จะมาตำพริกแกงกันเลยนะคะ ป้าเล็กจะใช้ทุกอย่างรวมกัน แล้วก็ตำเลยนะคะ ก่อนตำก็จะใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึงนะคะ จะได้ตำง่ายๆนะคะ ใส่เกลือก็ได้นะคะ แค่นี้พอแล้วนะคะ ตำแค่พอหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เรามาลงมือแกงกันเลยนะคะ เริ่มจากการใส่น้ำนะคะ นิดหน่อยก่อนนะคะ คั่วให้พริกแกงของเราสุกก่อนนะคะ พริกแกงของเราสุกแล้วนะคะ มีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ใส่ลงไป สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ น้ำปลาค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ เราปรุงก่อนเพื่อให้ไก่ของเราเนื้อเนื้อไก่ของเราจะได้มีรสชาตินะคะ เดี๋ยวเราค่อยปรุงตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่งตอนที่ เราแกงสุกแล้ว เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ไก่ของเราก็สุกแล้วนะคะ ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยค่ะ หน่อไม้ดองนี่ แล้วแต่เราเลยนะคะ เราชอบมากเราก็ใส่มากนะคะ ถ้าเราชอบน้อยก็ใส่น้อย เอาตามความชอบของเรานะคะ ส่วนของป้าเล็กนะคะ ชอบกินมากนะคะ หน่อไม้ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ดองหรือไม่ดอง เดี๋ยวขอเพิ่มน้ำนะคะ น้ำน้อยไปหน่อย เราจะเพิ่มน้ำไปหน่อยนะคะ น้ำน้อย ชอบกินแบบน้ำ เยอะๆนิดนึงนะคะ หน่อไม้ดองสุกแล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสกันเลยค่ะ เริ่มจากน้ำปลาร้านะคะ ใส่ไปหนึ่งนะทัพพีนะคะ เพราะว่าเราใส่ไปแล้วรอบนึงนะ น้ำปลาค่ะ หนึ่งทัพพีค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะ ปลาร้าพอแล้วขอเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ ใส่ต้นหอมเลยค่ะ ผักอีตู่จ้า ปิดแก๊สเลยนะคะ